ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่ง หนูพ่นทุกกี่ชั่วโมง
ของน้องจะเป็นทุก3 ชั่วโมงนะคะคุณแม่อีกทีจะเป็น5 โมงเย็น2 ทุ่ม5 ทุ่มตี 2ตี 5แล้วก็8 โมงเช้าก็มีค่ะ
ขอบคุณค่ะ พ่นยาทุก3 ชั่วโมงใช่ไหม
โอเค
อืม
แล้วคุณบอลสอน
จับแล้วไปว่า เดี๋ยวบอกแม่ก่อนว่าให้พ่นทุก3 ชั่วโมงใช่ไหม จะได้หายเร็วๆนะ จ้าเอสวยไหมสวยไหม แม่น้ำเจ้าพระยาสวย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  จอดไว้มุมนี้ก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาเด็กไปหาหมอแป๊บนึง เด็กไอไอแคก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  แคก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  เดี๋ยวบอกแม่ก่อนว่าพ่นยาทุก3 ชั่วโมง เด็กจะได้หายไวๆ
นี่
อืม เก่งอ่ะ
มันปล่อยหนูไม่หลุดเลย
ใช่เพราะว่าเขามีเชือกมัดอยู่บางทีไม่ยอมมัดไง ถ้าหนูยอมมัดหนูไม่ต้องจับเลย โอ้เห็นไหมถ้าเรายอมใช้สายรัดใช่ไหมเราก็ไม่ต้องจับได้ โอเคไหมคะ ง่วงยังคะ
คนไม่มี
เออไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะเออเดี๋ยวเราก็จะใกล้หลับแล้วใช่ไหมตอนนี้กี่โมงเดี๋ยวย่าดูนาฬิกาให้นะ บ่าย 2 โมงพ่นทุก3 ชั่วโมงนะจ๊ะ ลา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  มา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 ชมวิว มาชมวิวเพราะว่าพาเด็กมาโรงพยาบาล ขอบคุณนะจ๊ะแวะมาชมเด้อดูจากที่ไกลๆนี่ขนาดไม่ได้แบบไม่ได้ซูมนะนี่ไม่ได้ซูมนะ นี่ไม่ได้ซูมเลย อาคารรัฐสภา พาเด็กมาหาหมอที่นี่โรงพยาบาลยันฮี เขามีแผนกเด็กด้วย เด็กกำลังจะนอน เด็กกำลังพ่นยา เดี๋ยวย่าปิดไฟนะคะ เอ้ย พาเด็กมาหาหมอ พาเด็กมาหาหมอ พ่นยาพ่นยา เดี๋ยวก็หายแล้วนะเดี๋ยวหมดยารอบนี้แล้วให้นอนนะคะโอเคไหม ขอบคุณนะคะแวะมาให้กำลังใจ เย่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  เย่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 โอ้โอ้โอ้วันนี้วันอะไรนะ วันนี้วันพฤหัสบดี เด็กไอแคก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 มาดู
ดูสิว่ายาหมดยัง
ยังไม่หมดอีกนิดนึงอีกนิดนึง นั่นไง มีเด็กไอมีเด็กไอแคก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 ก็เลยพามา พ่นยา จ๊ะเอ๋สู้สู้ สู้ๆค่ะเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เอาภาพคู่